สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Sofia เพชรยนต์กันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้เฟียด้วยนะคะ วันนี้นะคะเฟียจะพามาชมบรรยากาศภายในบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็น Toyota Altis นะคะ บรรยากาศภายในบริษัทของเรานะคะ คันนี้นะคะ จะเป็น Toyota Vellfire นะคะ ปี 2015 นะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 2,350,000 บาทนะคะ คันต่อมานะคะจะเป็น Toyota Fortuner Legender นะคะ ตัวนี้ปี 2021 นะคะ คันนี้นะคะใหม่มากเลยนะคะ จะเป็นรถเดโมนะคะ ใหม่เทียบมือหนึ่งเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ รุ่นไหนนะคะ คันไหนนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ทางเรานะคะมีรถให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Camry นะคะ ก็ทางด้านนั้นนะคะก็จะเป็น Vios นะคะ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากคุณลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถาม Sofia ได้ที่ 0621384760 นะคะ เบอร์นี้นะคะสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Sofia ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ